เจริญพรเมื่อนี้ได้ได้งหา่กุติเนาะเอาเอาเนวันหยกกุติน่อยใหญ่กุฏิ นายกุติเนาะอยู่ที่วัดพรมศรีการ,รามเซธม่วงวัดเซธม่วงใหญ่กุติน้อยจัดสถานที่ให้มันเข้าระเบียบให้มันงามได้เอารถเคีนมาเคนะีนเนาะขอนมบนาบุญขอบกใจทางพระออกโดยเจ้าของโรงงานรอทอร,รอเสาได้มาช่วยยุก ขอให้คนอยู่ดีมีแหงโชคมาลำรวยเจ้าของโรงงานรอทอรอสาวเซทม่วงได้มาสวยสวยในการยกง่ายยหา่หอกองเก่าแน่นะยหญ่หอกองเก่าออกไปหอกองเก่าในกาจะเป็นเจ้าภาพของทาง พ poor, poor, poor inal, a a chips, stock, ่อพ well, ่อพ่าาคำใสหรือไม่เท่าจำปาเนาะเชธมวกคนหนึ่งเป็นเจ้าภาพหักองเก่าก็ย้ายออกไปแล้วหอกองเก่าก็จจีอยู่ที่อยู่ที่บนรถเทีนเอาจอดเนาะข้างๆาแล้วก็จีเอาปุตติหน่อยลังนี้นี่มาแทนกำลังใหญ่ปุตติ ยกใหญ่กุฏิตอนนี้เฮาใหญ่กุฏิเนามีรถเคนสวยนํำเนี่รถเคนสวยนำเป็นกุฏิแม่ขาวเนาะจะเป็นกุฏิแม่ขาวตอนนี้กำลังใหญ่เนาะใหญ่กุฏิ าทางเจ้าของงานเราถอดรถเสาเซธมัวก็ออกตัวเป็นได้มาหยกสวยเนาะมันมีรถเทนสวยได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้สำหรับท่านใดที่เข้ามาหลับชมเต็มจนจบคิดว่าคลิปนี้เป็นบุญเป็นกุศลหรือว่าเป็นประโยชน์แก่สังคมแก่พระพุทธศาสนาก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลต่อไปเนาะก็ขอขอบพระคุณหรับนใจเราที่ติดตามก็มีแต่คนสังคมเจริญสุขหางมั่งมีขอเงินคำแก้วไรหลังมามือเด็กคณสมบัติมั่งมีเป็นลักน งแงเกี่ยไรมาที่อังให้ได้ไปฝากคังปีละหลายร้อยล้านใหนตื่นนับบอไว้สาธุอยู่ดีมีแหงสิทธิกิจจังขอจเจริญในธุรกิจสิทธิกำมังก็ให้จเจริญในการงานสิทธิราโพชโย,ยนิจังก็ให้จเจริญเจริญทุกสิ่งทุกประการโดยเทินพิเศษก็ขอกวามขอบใจจากองคงการรถไฟรัสเเด้อที่เป็นทีเปนใดเพื่นมา ญาขุตินี่คนมีฐานะคนเจริญเจริญในสิ่งน,นี้กาเจริญในศาสน,นาต่อไปสู้ทำมั่งมีลำร,รวยเจริญในสิ่งในธรรมสาธุสาธุ